Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ซึ่งทั้งสองโครงการนี้เนี่ยผมก็กราบเรียนว่า ตั้งแต่ผมเป็นนายอำเภอมาเนี่ย เลือก บ้านบ่อน้ำร้อนครับตำบลตาเนาะแมเราะเป็นหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นของอำเภอเบตง
ก็มีการจัดเก็บข้อมูลจปฐล่าสุดปีนี้ 509 ครัวเรือนนะครับ ก็แบ่งกันดูแลนะครับ คนหนึ่งก็ 40 50 แล้วก็รวมกับอาสาสมัครอีกส่วน เขาเรียกว่าหมู่บ้านป่าน้ำร้อนธรรมชาติแบบปล่อยป่าละเลยไม่มีใครไปสนใจนะครับ แต่แรกก็มีเรียกว่าเถ้าแก่สวนใต้หลินนะครับ ไปสร้างบ่อน้ำพัฒนา วิเทศอะไรบ้างครับ ก็เจอทานน้ำแร่น้ำร้อนนะครับ ก็ ทุกท่านที่เรียกว่าชาวบ้านที่เข้ามานะครับ ก็ลงไปแช่
ประชาธิปไตยดีเด่น ตามโครงการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประจำปี 2565 นะคะ
คณะกรรมการของสถานศึกษาด้วยนะคะ โดยท่านผู้ใหญ่นั้นท่านเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งท่านมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94
ขั้นที่2ครับ สมัยนั้น ประมาณตอนปี 55 งบพนมมันจะมี 228,000 ตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยอยู่จำแม่นเลย พอเป็นผู้ใหญ่ว่าจะได้งบมัน 200,000 กว่า สุดท้ายเหลือ
ส่วนใหญ่เองก็ทำการเกษตรสวนยางพาราเป็นสวนผลไม้นะครับ แล้วก็มีองค์กรกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่ค่อนข้างมากมายนะครับ อย่างที่ท่านประธาน
จังหวัดยะลานะครับ ก็ขอบคุณก็สนุกไปอีกแบบนะครับ ก็จะมีรางวัลนี่ครับ ปี 63
เราเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ เรามีสถานที่ท่องเที่ยว3แห่งนะคะ เราจะขับเคลื่อนให้ไปข้างหน้าโดยที่ผ่านวิกฤตการณ์อย่างนั้นได้ยังไงนะคะ
รางวัลแรกครับ รางวัลความภาคภูมิใจอันสูงสุดก็จะเป็นรางวัลนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขครับถ้าไก่เบตงจริงๆครับแต่ไม่มีขนครับถ้าใครบอกว่าไก่เบตงมีขนมีมาเป็นมีขนนะครับแต่ไม่ใช่ของแท้นะครับนักท่องเที่ยวอย่าไปเชื่อครับเพราะว่าเขา จำฝังใจ
หมดเงินหมดทองไปเยอะ นะได้ก็อาจจะไม่คุ้ม ต้องเตรียมโน่นเตรียมนี่เตรียมเอกสารเตรียมสถานที่
ทำให้ชาวบ้านมาออกเสียงกันเยอะๆนะครับอย่างช่วงที่ผ่านมาการเลือกตั้งก็จะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ไม่มีครับ